ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์พระสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักข่าวทั่วไทย วันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีสยามบุญสมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมหน่วยร่วมปฏิบัติที่สนับสนุนและเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานวันพ่อแห่งชาติเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมณ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ร่วมอำนวยความสะดวกพร้อมให้การต้อนรับนายชูชาติพุ่มน้อยผู้อำนวยการเขตดินแดงในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดคลองห้วยขวางเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาณ ศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยสพทไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อสำเร็จเพื่อขอความเป็นสิริมงคล โดยได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากนายสมบัติเจริญตั้งนาวาดีเสี่ยตุ๊กผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ศาลเจ้าพ่อสำเร็จโดยมีนายดนัยทวีโภคหมึกมายาคอลัมนิสต์ชื่อดังสายบันเทิงนายกฤษดาพุ่มฤทธิ์บอสใหญ่ค่าย เอส เค Record และคุณสุวรรณีเมธาพิพัฒน์กุลเย็นจิตบจก. โกลเด้นเคกรุ๊ปร่วมถ่ายภาพในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ด้วย และในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ท่านที่ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์เจ้าพ่อสำเร็จบ้านแพ้วทุกท่าน จะได้รับปฏิทินเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ท่านและครอบครัว ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่และการงาน มั่งมีสีสุข อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก